สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้ธาตุสายฟ้าในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับจะมาวันที่สามนะครับเดือนเจ็ดนะครับแล้วก็ในตู้เนี่ยจะเป็นตู้ของ Lightning อาวุธ เอฟ อาร์ กับอาวุธ Burst นะครับ แล้วก็ตัว Beatrix นะครับที่ได้รับอาวุธ Burst ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียดของทั้งสองตัวกันนะครับว่า จุดเด่น ความสามารถ เอฟ อาร์ แล้วก็ข้อเสียมีอะไรบ้างนะครับไป let's go เราก็มาดูจุดเด่นของเจไลกันนะครับก็คิดออกอยู่ทั้งหมดหกข้อนะครับ ข้อแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องอเมื่อตัวเจไลนะครับ break monster ได้ก็จะได้ turn ฟรีนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่สอง โจมตีเป็นธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็มีการแปะ debuff แพ้ธาตุสายฟ้า จุดเด่นข้อที่สามนะครับก็จะเป็น buff ธาตุสายฟ้าให้กับปาร์ตี้ได้นะครับหลังจากที่ตัวเจไลเนี่ยได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ แล้วถ้าเกิดตัวเจเนี่ยเป็นคนเปิด เอฟ อาร์ เองนะครับ เอฟ อาร์ โหมดของเจเนี่ยจะทำการ buff ธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้นะครับ จุดเด่นข้อที่สี่ตัวเจเนี่ย speed ไวมากนะครับก็คือ speed สูงสุด เวลาเรากด skill หนึ่งหรือว่า skill สองเนี่ยตัวเจจะเร่ง turn ขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเปิด เอฟ อาร์ แล้วไม่อยากให้ turn ของ เอฟ อาร์ เนี่ยมันหมดไวก็ต้องคอยเช็ค speed ของเจนะครับว่าจะเร่ง turn ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ จุดเด่นข้อที่ห้านะครับ หลายๆ skill ของเจนะครับมีการ reset สถานะเบรกก่อนโจมตีนะครับมันก็จะไป combo กับจุดเด่นข้อแรกนะครับเมื่อเบรกแล้วได้ turn ฟรีนะครับแต่ว่าพอเราได้ turn ฟรีปุ๊บ ตอนที่เป็น turn ฟรีเนี่ยถ้าเราเบรกซ้ำ ก็จะไม่มีผลอะไรนะครับจะต้องไม่ใช่ turn ฟรีที่ได้มานะครับแล้วเบรกถึงจะได้อ่าได้ turn ฟรีนะครับ จุดเด่นข้อที่หกนะครับก็ buff burst นะครับหลังจากที่ได้รับการ rework buff burst ในรอบนี้นะครับก็มีความสามารถ signature ที่เพิ่มขึ้นมาอีกสองอย่างนะครับ แต่ว่าความสามารถอื่นก็เหมือนเดิมนะครับอย่างแรกนะครับเพิ่มค่า Max Brave Cap ให้ตัวเองนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ จุดเด่นข้อที่สองจะทำการเติมเกรด อี เอ็กซ์ ให้ตัวเองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อตัวเจไลท์เบรกได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรง buff burst เนี่ยถ้าเกิดเรา spam skill อี เอ็กซ์ รัวๆนะครับ ตัว skill อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะยกเลิกสถานะเบรกก่อนนะครับเพราะฉะนั้นยังไงเจก็เบรกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก skill อี เอ็กซ์ นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ เอฟ อาร์ นะครับ ก็เริ่มกันที่ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับสำหรับ เอฟ อาร์ Mode มีเงื่อนไขว่าเมื่อเรา break monster ได้ หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ เราจะได้ค่า สอง อย่างนะครับ ส่วนอันแรกนะครับ เป็นอันที่ไม่มีเงื่อนไขนะครับ ก็คือ buff ธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้นะครับ ส่วนอันที่สองจะเพิ่มค่า เอช พี Damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันที่สามนะครับ จะเพิ่มค่า Max Web Cap นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ เอฟ อาร์ Mode ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เมื่อโจมตีธาตุสายฟ้านะครับ จะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขที่สอง เมื่อทำการ break monster หรือว่าโจมตี monster ที่อยู่ในสถานะเบรกนะครับ จะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับข้อเสียของเจไลท์นะครับ ก็คิดออกอยู่ สาม ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ถ้าเราเจอบอสดูดธาตุสายฟ้านะครับ ก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับ ข้อเสียข้อที่สอง ถ้าเกิดเราเจอบอสเบรกไม่ได้ อันนี้เก็บไปเลยนะครับ ใช้ตัวอื่นแน่นอนนะครับ เพราะว่าความสามารถหลักๆของเจไลท์นะครับ หลังจากที่ได้รับอาวุธ เอฟ อาร์ กับ Rework ทุกอย่างเนี่ย เราจะต้องเบรกบอสให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอบอสเบรกไม่ได้เปลี่ยนตัวครับง่ายสุด ข้อเสียข้อที่สามนะครับ ก็จะเป็นเรื่อง speed ของเจนะครับ ที่ turn เนี่ยไวเกินไปนะครับ บางทีอาจจะทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในบาง turn นะครับ ด้วยการเร่ง turn ของเจขึ้นมานะครับ แต่ว่าไอ้เรื่อง turn ไวเนี่ยเราอาจจะแก้ด้วยการถอด passive ที่เพิ่ม speed ออกนะครับ หรือไม่ก็ ใส่คริสตัลคริสตัลที่ลด ลด speed ลง ลด turn rate ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ก็พอช่วยได้นะครับสำหรับคนที่ไม่อยากให้เจได้ turn ไวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นเจจนช่ำชองแล้วนะครับ ไอ้เรื่อง speed ของเจเนี่ยจะไม่มีผลกับคนที่เล่นช่ำๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะเล่นเจให้เก่งๆก็ต้องไปฝึกให้ให้ช่ำๆประมาณนั้นนะครับ เราก็มาสรุปตัวเจกันนะครับสำหรับตัวเจไลนะครับเป็น damage กายภาพระยะใกล้นะครับ ที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอบอสสองตัวก็ยังเล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเจอสามตัวเนี่ยผม คิดว่าเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิด บอสเนี่ยมันมาสองตัวเราก็ยังสามารถสลับตีได้นะครับ ส่วน skill หลักๆของเจเนี่ยจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวแล้วมี damage ออกข้างอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ยังดีนะครับที่ยังมี damage ออกข้างให้ สำหรับคนที่ อยากเล่นกับ ความความไว speed ไวๆหรือว่าเล่นกับ mechanic ของตัว Lightning เนี่ยก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ไม่มีตัว damage กายภาพใกล้ระยะใกล้แบบจ๋าๆเนี่ยเจ Lightning ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับที่น่ามีติด ไอ ดี เอาไว้นะครับ เพราะว่า skill EX เนี่ยหลังจากที่ได้รับการ rework นะครับ ตัว skill EX จะทำการตีเลือดทั้งหมด สิบสอง ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเจอบอสมาตัวเดียวเหมือนด่านลีโอเนี่ยเจ Lightning คือโคตร โอ พี เลยนะครับ เก่งโคตร ส่วนถ้าเกิดเจอบอสสองตัวก็ยังเล่นได้อยู่ก็สลับกันตีไปนะครับ ในส่วนของคนที่มีตัวละครเยอะแล้วนะครับ ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ก็ตัดสินใจจากข้อมูลที่ผมบอกไปตอนอต้นคลิปเอาละกันนะครับ ต่อมาก็มาดูจุดเด่นของเจเบียทริกกันนะครับสำหรับจุดเด่นของเจเบียทริกก็คิดออกอยู่ทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ตัวเจเบียทริกเนี่ยก็จะโจมตีเป็นธาตุสายฟ้านะครับ จุดเด่นข้อที่สอง ตัวเจนะครับมี buff ของตัวเองนะครับที่ทำการลด Brave damage ให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับทำให้ปาร์ตี้ของเราเนี่ยโดนตี Brave น้อยลง แล้วก็ buff จาก skill หนึ่งก็มี buff ที่เพิ่มค่าพลังป้องกันอีก ก็จะโดนตี Brave น้อยลงไปอีกนะครับ จุดเด่นข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่อง debuff จาก skill แอล ดี นะครับซึ่ง debuff จาก skill แอล ดี เนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งสองแบบนะครับก็คือ หนึ่ง ให้บอสเนี่ยได้ turn พอบอสได้ turn ปุ๊บตัวกับดักก็จะทำงานนะครับกับอย่างที่สองเมื่อตัว เจเบียทิกนะครับโจมตี monster ที่มี debuff แอล ดี อยู่บนหัวนะครับก็จะสั่งให้ตัวกับดักเนี่ยทำงานทันทีเช่นกันนะครับ ส่วนจุดเด่นของกับดักนะครับจะเป็นการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับพร้อมกับทำการลบ buff ของ monster ที่โดนโจมตีอีกหนึ่งช่องทันทีนะครับ จุดเด่นข้อที่สี่ตัวเจเบียทิกนะครับสามารถล้าง buff บอสได้แบบทีเดียวแปดช่องเลยนะครับ จาก การกด skill แอล ดี แล้วก็ skill เอฟ อาร์ นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตัวเจเบียทิก อาวุธ เอฟ อาร์ ของเขาเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่ที่ไม่ได้ buff ไม่ได้ buff ธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้นะครับพอเจเบียทิกได้รับอาวุธ บี ที อาวุธ บี ที นั้นก็มากลบจุดอ่อนเรื่องนี้ไปนะครับก็คือค่าต่างๆเนี่ยได้เหมือนกับคนอื่นๆนะครับแต่ว่า signature ที่เพิ่มขึ้นมาคือ buff ธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้นะครับทำให้ปาร์ตี้สามารถเล่นกับ เอฟ อาร์ ของตัวเจเบียทิกได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของ เอฟ อาร์ Mode หรือว่า เอฟ อาร์ Effect นะครับสำหรับ เอฟ อาร์ Mode มีเงื่อนไขว่าเมื่อ buff ทั้ง สาม คนนะครับรวมกัน สิบสอง ช่องหรือว่ามากกว่า สิบสอง ช่องนะครับเราจะได้ค่าความสามารถเพิ่มขึ้น สอง อย่าง อย่างแรกนะครับเพิ่มค่า เอช พี Damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเพิ่มค่า Max Brave Cap นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัสจะมีทั้งหมด สาม เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับเมื่อโจมตีธาตุสายฟ้าจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับโจมตีเสริมแล้วเป็นธาตุสายฟ้าถือว่านับนะครับแล้วก็ สำหรับเงื่อนไขที่หนึ่งตัวละครตัวอื่นในทีมทั้งหมด ได้รับเงื่อนไขที่หนึ่งเช่นกันนะครับ ส่วนเงื่อนไขที่สองก็จะเหมือนเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับโจมตีธาตุสายฟ้าจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเงื่อนไขที่สองเนี่ยเฉพาะ Beatrix เท่านั้นนะครับโจมตีเสริมจาก debuff กับดักของ Beatrix เมื่อมอนได้ turn เนี่ยก็นับเช่นกันนะครับ ทำให้เมื่อ monster ได้ turn แล้ว debuff กับดักทำงานเนี่ย ฝั่งเราจะได้เปอร์เซ็นต์ เอช พี โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อการที่บอสเนี่ยได้ turn หนึ่งครั้งนะครับ เงื่อนไขที่สาม เมื่อมี buff รวม สิบสอง ช่องนะครับแล้วจบ turn ถ้าเกิดเราไม่ได้อัพ เอฟ อาร์ Echo นะครับจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดอัพ เอฟ อาร์ Echo แล้วจะได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ เอฟ อาร์ ที่ได้รับการปลดบอร์ด เอฟ อาร์ นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียนะครับสำหรับข้อเสียก็คิดออกอยู่ทั้งหมดสามข้อนะครับข้อแรกนะครับถ้าเราเจอบอสดูดธาตุสายฟ้านะครับก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับส่วนข้อเสียข้อที่สองถ้าเราเจอบอสห้ามแปะ debuff นะครับอันนี้เปลี่ยนตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าความสามารถหลักๆของเจเนี่ยจะอยู่ที่ debuff จาก skill แอล ดี นั่นเองนะครับ ข้อเสียข้อที่สามถ้าเกิดเราเจอบอสล้าง debuff บ่อยๆนะครับใช้คำว่าบ่อยเลยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนตัวอื่นเล่นดีกว่านะครับ รู้สึกว่า skill แอล ดี ของเจเบียทิกจะใช้ได้ประมาณสาม สามครั้งสี่ครั้งนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเกิดใคร ใส่ passive คริสตัลที่เพิ่ม skill แอล ดี สองครั้งก็สามารถ เอาตรงจุดนี้เนี่ยมาทดแทนได้นะครับในส่วนของข้อเสียข้อนี้นะครับ เราก็มาดูสรุปของตัวเจเบียทิกกันนะครับสำหรับสรุปเจเบียทิกนะครับก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับตัวเจเบียทิกเนี่ยเป็นตัวละครที่จะเล่นเป็นสายเคาน์เตอร์เป็นหลักนะครับก็คือยิ่งบอสได้ turn ถี่มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นสายเคาน์เตอร์ชอบเล่นแบบให้บอสได้ turn ถี่ๆ ตัวเจเบียทิกก็น่ามีติด ไอ ดี ไว้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ชอบเล่นสายเคาน์เตอร์ ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับสำหรับเจเบียทริกนะครับ สำหรับตัวข้างตู้ทั้งสองตู้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเหมือนกับเซิร์ฟ Japan หรือเปล่านะครับผมก็เลยไม่เอาไม่เอาของเซิร์ฟ Japan มาพูดในคลิปนี้นะครับเผื่อโดนสับขาหลอกเป็นตัวอื่นนะครับ สำหรับรายละเอียดของเจไรและเจ Beatrix ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่ารายละเอียดของคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะตัดสินใจนะครับว่าจะกดหาตัวไหนดีนะครับหรือว่าจะกดหาทั้งสองตัวเลยดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้จะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาเจ Lightning อาวุธอ่า เอฟ อาร์ แล้วก็เจ Beatrix อาวุธ Burst ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ